สวัสดีครับ พบกับช่องหมอยา Packjee วันนี้ก็มาพบกับเอ็ม
你不要生气，看看我的。
อีกแล้วนะครับ กับรายการถามยาตอบไป แหล่งรวมคำถามทางด้านยาและก็สุขภาพทุกคนเนื่องจากมันอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังตัดสินใจนะครับว่าจะรับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า หรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเอ็มก็จะนำความรู้มาฝากทุกคนนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ผู้หญิงหลาย ๆ ท่านที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเราจะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาฟังได้เลยครับช่องหมอยา Packjee มีคำตอบ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับก็มีอยู่ว่า 5 ข้อควรรู้ของผู้หญิงก่อนฉีดวัคซีนโควิด
อย่างไรอย่างไร อยากรู้อยากรู้
อยากรู้อยากรู้ ข้อที่1นะครับผู้หญิงที่มีประจำเดือน หรือเพื่อนๆที่กำลังจะมีประจำเดือนเนี่ยสามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้ 2. ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งแพทย์เนี่ยก็จะพิจารณาให้วัคซีนตามความเสี่ยงดังนี้ ประเด็นแรกนะครับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเช่นบุคลากรด่านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น แพทย์พยาบาลเภสัชกร หรือบุคลากรอื่นๆที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลนะครับที่มีความเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 นะครับที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยแพทย์จะพิจารณาให้ได้รับวัคซีนได้นะครับโดยวัคซีนที่จะฉีดก็จะเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อแม้นะโดยอายุครรภ์นะครับจะต้องมากกว่า 3 เดือนขึ้นไปครับทุกคนถ้าสมมติว่าเรามีการติดเชื้อโควิดในขณะตั้งครรภ์นะครับทุกคน ทารกนะครับก็จะคลอดก่อนกำหนด แล้วก็เราก็สามารถที่จะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ในการได้รับวัคซีนนะครับ 3. ผู้หญิงนะครับที่กำลังเตรียมตัวนะครับที่จะตั้งครรภ์นะครับทุกคนใครที่อยากจะตั้งครรภ์อยากจะมีลูกนะครับไม่ต้องรอนะครับสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้เลย แต่ว่าหลังจากที่สมมติว่าเราฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วนะครับเราเพิ่งตรวจเจอว่าเราตั้งครรภ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราฉีดเข็มแรกไปแล้วใช่ไหมครับเข็มที่2เนี่ยจะต้องรอฉีดหลังจากที่อายุครรภ์เนี่ยมากกว่า 3 เดือนนะครับไม่สามารถที่จะฉีดเข็มที่ 2 ได้ทันทีนะครับต้องรอให้ ท้องของเราเนี่ยโตนะครับครบ 3 เดือนนั่นเองนะครับทุกคน 4. ผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตรนะครับสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของวัคซีนนะครับซึ่งสามารถที่จะผ่านเข้าไปน้ำนมในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในการให้นมบุตรนะครับในขณะที่ฉีดวัคซีนสามารถไปฉีดได้แล้วก็ให้นมไปได้เลยครับทุกคน ข้อ 5 สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับยังสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับคิดว่าตัววัคซีนโควิด -19 เนี่ยครับทำให้มีบุตรยากครับยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ชัดเจนนะครับว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจะทำให้เป็นสาเหตุของการมีบุตรยากนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้นะครับเกี่ยวกับ 5 ข้อที่สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆคนนะครับที่ต้องทราบก่อนที่จะได้รับวัคซีนนะครับซึ่งจะเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆที่เอ็มนำมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คำถามวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับฝากเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยนะครับในคำถามทางด้านยาและก็สุขภาพนะครับสามารถที่จะถามเรามาได้นะครับเอ็มก็จะมาตอบเพื่อนๆนะครับกับรายการถามยาตอบไป นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับหมอยา Packjee นะครับเอ็มก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆอีกแน่นอนนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ วัคซีนโควิดโควิด วัคซีนโควิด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 
哄哄你的心情，我逗你开心。你转我相亲，摸摸你的。